เมื่อกี้ชิมไปแล้วความ
ค่ะ
ปลาสดมาก
อร่อย สดมากแล้วก็นุ่มมากเรียกว่ากินเข้าไปนี่ละลายในปากเลย
ละลายในปาก
จริงหรือเปล่าต้องลอง
เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หอมมากจริงค่ะ
<laughs> ลองดูก็ได้ค่ะเดี๋ยวขอลองดูนิดหนึ่ง
สุดยอดมาก แล้วมันก็จะมีเหมือนมีเม็ดงาที่มันก็จะ
อ๋อ นี่ก็
งากรุบๆนิดนึง
ไปกรุบกรุบอยู่ในปากอะนะคะ เวลาเคี้ยวไปก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ถือว่าอร่อยแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วย
อ่าเดี๋ยวลองดู
ทานได้ทุกเพศทุกวัย
ค่ะ รับรองไม่อ้วนผู้หญิงทานได้ทานดี
อืมอืม
อาใช่ใช่ใช่
เลยนะคะ
ไม่ค่อยอ้วนไม่อ้วน
เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสุภาพสตรีค่ะ
ค่ะ
อืม
มาถึงเมนูต่อมากันบ้างดีกว่า เราจะชิมอะไรกันต่อดีเอ่ย
เอาเป็ดปักกิ่งไหมคะ
ค่ะ
ปลาเป็ดปักกิ่งเห็นบอกว่าโดดเด่นเหลือ
หยิบได้เลยไม่ต้องห่อเอง
ขอหยิบเลยนะคะ
เกิน
ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
อ๋อคือเขาใช้มือทานกันเลยใช่ไหมคะ
รอชิม
ใช้น่าจะใช้มือได้ใช้มือหรือตะเกียบก็ได้นะคะมือเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ อ๋อ อันนี้นี่แบบว่ามีเป็นเป็นแป้งห่อนะคะ
อันนี้เรานี่เราเราเราจัดมาเป็น share plate เป็น portion ไม่ใหญ่มากเพื่อให้มาแชร์กันจะได้
อ
อืม
เอ่อ
ืม
drink ไปด้วยทานไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
It's wonderful. It's marvelous. You should care.
อุ้ยได้ยินเสียงกัดเลยอ่ะ มันดูแบบมันดูกรอบนะ
มีเนื้อติดหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
อ๋อมีเนื้อติดแสดงว่า
อร่อยมาก
ไหนโชว์โชว์เป็ดโชว์เป็ด
แสดงว่าเขา
โอ้คุณผู้ชมคะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นเป็ดลิ้นเป็นเป็ดย่างหลินฟ้าไม่ใช่เป็ดปักกิ่งเป็ดย่างหลิน
อ๋
อืม
ฟ้ามาเพราะว่าฝรั่งเนี่ยจะชอบให้มันติดเนื้อ
อ อ
อ่าฮะค่ะ
ใช่ค่ะ
ืม
ค่ะค่ะใช่ค่ะอัน
อร่อย
รสชาติเป็นไงคะ
นี้อร่อย
มากอร่อยมากเป็ดกรอบแบบดังกรุบเลยค่ะหนังกรอบค่ะ
หนังก็กรอบใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ก็มีแตงกวามีผักข้างใน
ค่ะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำมาถึงเมนูที่
อร่อยมากค่ะ
สาม กันบ้างนะคะ เราทานกันไปแล้ว สอง เมนูคุณผู้ชมคะเมนูต่อไปทานอะไรกันดีเอ่ยคุณ Marisa
อันนี้ไหมคะ
อันนี้เป็น
ปลาหมึกปลาหมึกใช่ไหมคะ
เอ่อปลาหมึกปลาหมึกทอด
ปลาหมึกทอด
แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนแล้วก็
มีซอส มีไข่ปลาแซลมอน
โรยด้วยซอสวาซาบิข้างล่างอะค่ะเป็นซอสวาซาบิ
อืมงั้นพี่หญิง
เดี๋ยวตักให้
ไหนขอลองดู
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ น้องแพรวลองไหมปลาหมึก
เพราะเป็นเป็นปลาหมึกเพราะน่าจะตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ
อืม
เออ
อาจจะเป็นช่วงที่เรา
ไหนลองดูบ้าง
เดี๋ยวหญิงลองชิมให้นะงั้นหญิง
อ่า
ไหนลองดูบ้างอ๋อเหรอคะโอเคงั้นเดี๋ยว
ตักให้ค่ะ ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่
ค่ะ
เป็นปลาหมึกทอด
ะ
ปลาหมึกทอด
คือส่วนใหญ่เมนูที่เรามาทานกันในวันนี้นะคะ
โอ้
ก็จะเป็นเมนูที่ดูเป็นสุขภาพแล้วก็ไม่เผ็ด
อย่าลืมจิ้ม อือฮึ
เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานได้อย่างที่บอกคือทานคู่กับดริงก์
อืมนี่ก็อร่อยค่ะ อย่าลืมอย่าลืมจิ้มซอสเอ่อวาซาบินะคะอร่อยมากค่ะ
ค่ะ
ดูกรอบมาก
ค่ะ กรอบมากขออนุญาตนะคะ
อืม
อืม
ถามถึงเรื่องของเชฟคุณ Marisa ขา
อือฮึ
แน่นอนว่าเรื่องของอาหารส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของคน
นี่ก็อร่อย
อร่อยมาก
ที่ปรุง
อือฮึ
ค่ะ
เชฟที่ที่โรงแรมหรือที่ห้องอาหาร Sapphire Bar ของเราจริงๆแล้วมีทั้งหมดกี่คนนะคะ
จริงๆ Sapphire Bar เมนูของ Sapphire Bar นี่เป็นผลงานของเชฟทีมเชฟไม่ใช่เชฟคนเดียว
ค่ะ อ๋อเป็นทีมเลย
อือฮึ ซึ่งเราเอิ่มเราเอาได้เอาอาหารจากหลายๆร้านมานำเสนอ
ค่ะ
ทุกคนต้องต้องช่วยกันเพราะเราจะพยายามเน้นการทำงานเป็นทีม
อื
นะตอนนี้ก็เป็นเชฟเชฟโคชพักของหลินฟ้า
ม ค่ะ
ที่ทำอาหารอาหารจีนขึ้นมาแล้วก็เอ่อเชฟสมบัติของชี่คามงส่วนเชฟใหญ่ของเราก็เป็นคนประสานงานแล้วก็คนทำอาหารฝรั่งซึ่งตรงนี้ไม่มีไม่มีพอดีเป็นเชฟชื่อเชฟคริสเตียนเป็นคนสวิส
อืม อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ แล้วค่ะก็เลยหลายๆคนช่วยกันแล้วก็อันนั้นของหวานนี่ก็เชฟแกหาดก็เป็นสวิสเหมือนกัน
ค่ะ อื
อืม
อาหารก็เก่งมากเก่งมากเชฟแกหาด
ม ค่ะน้องแพรชิมได้เลย
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นเชฟเก่งๆทั้งนั้นเลยมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็อาหารแต่ละอย่างก็เป็นผลงานของเชฟแต่ละท่านไป
ใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ
เอาล่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกรสชาติเลยเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะมันจะแบบกรอบแป้งกรอบจากข้างนอกอะค่ะแล้วข้างในนุ่มเนื้อปลาหมึกแบบว่าแน่นสด
กรอบนอกนุ่มในไหมอ่า แล้วซอส
อืม
ซอสเข้มข้นด้วยวาซาบิแต่ไม่เผ็ดมาก
ลงตัว
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดแล้ว
นะคะทานได้ค่ะ
อ่านะคะแล้วก็มีไข่ปลา
ขอดูอันนี้ชอบชอบไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลาทอดค่ะอร่อยมาก
แซลมอนด้วยเอาล่ะมาถึงเมนูนี้กันบ้างดีกว่า
ค่ะ
อันนี้เพราะว่ามันน่าจะทานได้
ใช่
<laughs> ลองทานดูอันนี้เป็น
เป็นเกี๊ยวกุ้งสอดไส้ผักโขม
เกี๊ยวกุ้ง อ๋อคุณผู้ชม
ใส่เห็ดชิบิจิ
แป้งใสมาก
ค่ะท่องมาเรียบร้อยเลย
อืม ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็อาหารญี่อาหารจีน
อ่า
ค่ะ
อืม
แป๊บนึงอ่ะอ่านี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ค่อนข้างสุขภาพนะคะถ้าไม่กินแป้งก็โอเคสุขภาพ
ก็เป็นเมนูแบบ healthy
เป็นเหมือนกุยช่ายไหมคะผักเขา
ใช่ไม่ไม่ค่ะเป็นเอ่อผักโขมอะค่ะเพราะ
อ๋อเป็นผักโขม
เป็นผัก
ใช่ไม่ใช่ผัก
ก็คือว่าแตก
โขม
กุ้ยช่าย
ต่างจากเอ่อ เหมือนอะไรนะ
อืม
อาหารจีนเขาจะใช้ผักโขมเอ้ยเขาใช้เอ่อใบกุยช่าย
อืม
อ่าใช
แต่ว่าตรงนี้ใช้
่
อืมอืมทำผัก
ผักโขมแทน
ใช
โขมกุ้ยช่ายก็มี
่
ผสมผสาน
นะคะที่หลินปาก็มีกุ้ยช่ายอร่อยมาก
อ๋อ
อ
กุ้ยช่ายทอดื
อ
ม
ของโปรดเลยค่ะ
ืม
อันนี้เราทานเลยไม่ต้องมีน้ำจิ้มใช่ไหมคุณ Marisa
อืม อ๋อมีจิ้มก็ได้ค่ะ
เอ้ยน้ำจิ้มมันมีหรือเปล่า
อ๋อจิ้มนี้ไปเลยใช่ไหม
อ๋อนู่นนู่นนู่นน้ำจิ้มอยู่ตรงด้านนู้น
อันนู้นฝั่งนู้น
อ๋อเดี๋ยวต้องขออนุญาตน้ำจิ้มด้วยคุณผู้ชม
สับสนนิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
อร่อยค่ะอันนี้
นี่เลย
มีความหวานหวานนิดๆนะคะอันนี้
ค่ะ อืม
เป็นไงคะพี่หญิงคะ
อร่อยมาก
ทุก <laughs> อย่างอร่อยหมดเลย
รสชาติลงตัวแบบ กลมกล่อมนะคะลงตัว
วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเห็นน้องๆที่ที่ยัง
อ
generation อ่ะพาบางทีพาคุณยายพาคุณแม่มาเดี๋ยวนี้นะ
ืม
อื
สมัยก่อนต้องผู้ใหญ่พาเด็กมาเดี๋ยวนี้เด็กพาผู้ใหญ่
ม ค่ะ
มาทานมาทานอาหารของเรา
อร่อยมาก
เมนูนี้อร่อยมากทานได้สองทานได้สองเมนู
อร่อยหมดทุกอย่าง
คือแป้งนุ่มมากแล้วก็บางมากแล้วข้างในเนี่ยนะคะตัวไส้ผักโขมแล้วบวกกับเห็ดไปจะมีรสชาติหวานหวานนิดๆแล้วก็จะมีความแบบกลมกล่อมอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วเมนูนี้ชนะเลิศ
อืม ใช่ค่ะ
อืม
ชอบมากจริงๆค่ะ
เมนูสุดท้ายค่ะ
เกรงว่าถ้าปกติถ้ามาเองนี่สามชิ้นนี้ไม่น่าจะพอนะ <laughs> อาจจะต้องสั่งเพิ่มเรื่อย
<laughs>
มากลุ่มใหญ่ๆสิคะจะได้แชร์กันได้ทาน
ๆอ๋อ
อืม
หลายๆอย่างแล้วก็ได้
อ่
ค่ะ
ได้ทานได้แชร์กันด้วย
าเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่เมนูนี้กันบ้างนะคะ
ชีสเค้กใช่ไหมคะ
อืม
That you should care for me.
คุณผู้ชมคะและหลังจากที่เราได้พิสูจน์ความอร่อยของของคาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งสรุปว่าอร่อยมากๆเลย
อร่อยทุกจานเลยค่ะ
ใช่แล้วก็มาถึงเมนูของหวานที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่กันบ้างเมนูนี้อีกทีค่ะคุณ Marisa ค่ะชื่อว่าอะไรเอ่ย
ยูซูชีสเค้ก
ยูซูชีสเค้ก
ยูซูนี่แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าส้มมะนาวของญี่ปุ่นค่ะ
อ๋
อ๋
ค่ะเป็นค่ะเป็นเป็น
อ
อ
ส้มอย่างหนึ่งชนิดหนึ่งของ
ค่ะ
บางทีเราเห็นหน้าตาแบบนี้เราก็ไม่อยากจะทานเลยมันสวยเกินไป
ญี่ปุ่น เออตอนแรกตอนแรกนึกว่าไอศครีมวานิลาแต่ไม่ใช่เป็นชีสเค้ก
ค่ะ อ๋
โอ้โห
ฮ่า
อ
งั้นเราต้องลอง
อันนี้เป็น creation ของเชฟแกฮาร์ดซึ่งเอ่อมาจากเครือ Four Seasons อะค่ะ
อื
แล้วก็มาทำงานที่เรา
ม ว้า
อื
วแล้วก็แบบดูการ decoration นี่แบบว่าสวยมาก
ตกแต่งสวยงาม
มีแบบกลีบดอกไม้ด้วย
น่ารักดีนะคะเก๋ๆดี
ค่ะ
ใช่ค่ะงั้นเรา
ลองชิมลองชิมน้อง
ค่ะ
มาลองกันเลย
แพรวชิมได้
เอาละคุณผู้ชมค่ะอันนี้พลอยน่าจะทานได้ ว้าวเด้งดึงมาก
ตอนแรกเราเหมือนไอ้นี่เลยเนอะเหมือนเป็นฟองเป็นแบบเป็น
ใช่ใช่ใช
อ๋อเป็นเห่รอคะมันคงเป็นมูสเป็นมูสมั้งแนวแนวมูส
ครีมแต่ว่าจริงเป็นชีสค่ะค่ะ
พี่หญิงชิมได้ไหมคะแล้วก็มีแบบเป็นเหมือนแบบเหมือนเหมือนเป็นเจลลี่สีเขียว
อ๋อเอา <laughs> อุตส่าห์หั่น
ๆนี
อุตส่าห์หั่นมะนาวหั่นส้ม
่ คุณผู้ชมคะมีส้ม
อืม
มีเยลลี่ มีชีสเค้กแล้วก็นี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเหมือนแป้ง
เหมือนครัชเออแป้งคุกกี้ใช่ไหมคะค่ะ
ลองดูไหมคะลองดูไหมคะ แล้วก็มีช็อกโกแลต
ขออนุญาตค่ะ
อืม
<laughs>
อืม
อร่อยไหมเปรี้ยวไหมขออนุญาตตักให้ได้ไหมคะ
อร่อยไหมคะ อ๋อเชิญอ๋อเหรอคะโอเคได้ได้ได้โอเค
ค่ะ ทำไว้ไม่ขอเลย
อร่อยมาก
ค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆหรือว่า
มันจะมีความเปรี้ยวคือส้มนี่จะกรอบมาก แล้วก็ตัวเจลลี่จะหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ตัวครีมชีสนี่จะนุ่มแบบละลายในปาก คือชนิดที่ว่า
<laughs>
กินเข้าไปแล้วความเปรี้ยวจะมาอยู่ตรงกับพุงแก้มของเรา
เหรอเดี๋ยวลองดูซิเป็นอย่างนั้นเปล่า
อืมกลมกล่อมเลย
ใช่ อร่อยมากแล้วก็แบบเด้งดึงๆอ่ะ
อ่าฮะ
อ่ะต้องลองชิมเองนะคะ
อ่าฮะ ลองลองลองค่ะ
อืม
ที่สุด
ไม่ชิมไม่ได้เนอะอืม่
ใช ต้องชิมค่ะ
อืม
อร่อยมาก อร่อยมาก เป็นไงคะ
มันผสมผสานกันหลายรสชาตินะ
อ
ใช่
ื
คะ
ใช่มันมีหลายรสชาติ
อธิบายยากมัน
ม
มาผสมผสานกัน
กลมกล่อมมัน
Life so glamorous.
มาถึงตรงนี้นะคะก็ขออนุญาตถามคุณ Marisa เผื่อแฟนๆรายการ Lady First ที่อยากจะมาพิสูจน์ความอร่อยของอาหารแบบเราทั้งสองคนในวันนี้
ค่ะ
ณ ตอนนี้เองมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ทุกคืนนะคะห้าโมงถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยเป็น
ค่ะ
buy one get one free happy hour
อ
ว้าว
ค่ะแล้วก็ทุกวันพฤหัสเนี่ย
ืม สำหรับ lady เลย
ห้าเอ่อสำหรับเป็น
lady
Ladies Night รู้สึกจะทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็น
ค่ะ
first drink free second drink เนี่ยลด
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็น
ว้
โ
ต์ถ้าเอาคุณผู้ชายมา
าว
ห
ด้วยก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้คุณผู้ชายแล้วแล้วแล้ววันพฤหัสก็มีดีเจ
ค่ะ อืม ว้า
โอ้โห
ส่วนวัน
น่าสนใจจัง
วต้องมาต้องมา
ใช่ใช่ถ้าอยากแบบอยากได้อาหารอร่อยๆ
เลย
drink สนุกสนุกก็พาเพื่อนผู้หญิงมาก็ได้ลดราคาเยอะมากเลยทุกวันพฤหัสนะคะแล้วก็ศุกร์เสาร์ก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ
live jazz สามทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
อืม อ
ก็สำหรั
ื
อืม
บใครที่ชอบเพลงแจ๊สอยากฟังดนตรีเพราะๆอยากทานอาหารอร่อยๆอยากจะมีเครื่องดื่มพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะ
ม ใช่
ก็ต้องมากัน
ค่ะ
ใช
ที่
่
Sapphire Bar
ใช่ Sapphire Bar ที่
กาแฟ
ค่ะ
ค่ะ
Sukosol และนอกจากห้องอาหารแห่งนี้เองก็มีอีกสี่ห้อง
ใช่ค่ะ
ที่โรงแรมแห่งนี้
ทราบว่าทราบว่ามี club card เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่ทราบกันโรงแรมทุกโรงแรมมีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ของเราก็มีของเราเช่นกันชื่อ Sukosol กัวเม่นะคะข้อแม้ที่ต่างจากคนอื่นก็คือของเราเนี่ยมากี่คนลดได้หมดเลย
ค่ะ ว้าว
ลดก็คือไม่ใช่ว่าอย่างที่อื่นเนี่ยอาจจะมาแค่ได้สิบแล้วถ้ามาสิบเอ็ดก็ไม่ได้ลดแล้วแต่ของเราเนี่ยค่ะถ้ามากลางวันก็
ค่ะ อืมแล้วที่นี่
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลางคืน
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Sapphire Bar สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม ค่ะสนใจก็คือสมัครบัตรได้ที่นี่เลยค่ะ
โหคุ้มมากเลยเพราะได้ voucher สิบแปดใบถ้าถ้าเอ่อ
โอ้โห
ถ้าบวกมูลค่าของแต่ละ
ค่ะ
voucher แล้วก็คุ้มมากเลย ห้าพันห้าร้อย
ค่ะ
บาท
อื
ใช่ค่ะแบบคุ้มมากเลยอะค่ะ
ม ราคาคุ้มค่าจริงๆเลยนะคะใครสนใจก็มาที่นี่ได้เลย
<laughs> คุ้มค่ามากๆได้ห้องพักฟรีด้วยรู้สึกจะที่นี่ด้วยที่พัทยาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ detail มันเยอะอะค่ะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะก็สนใจก็ลองเข้ามาดูในเว็บไซต์
แต่ว่า popular คนซื้อเยอะมากขายเทน้ำเทท่าเลยค่ะ
ว้
โอ้โห โอ้ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
แล้วขอถามถึงโครงการในอนาคตที่ข่าวแว่วมาว่าจะมีการเปิดตัวโครงการใหม่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยให้คุณ Marisa ฝากกับคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะอีกเอ่อประมาณเดือนมีนานี้นะคะเราจะเปิดตัวโรงแรมใหม่ที่พัทยาชื่อว่า Wave นะคะเป็นโรงแรมบูติก Luxury Boutique แห่งเดียวที่พัทยาที่อยู่บนหาดนะคะ
โอ
มีแค่
้
ยี่สิบเอ็ด ห้องเองแล้วก็เป็นสไตล์ไมอามี่คือมี
อื
ค่ะ
ม
Art Deco นะคะสนุกสนานเป็นอะไรอะ
ค่ะ
Fab Fabulous Flirtatious แบบเอ่อค่อนข้างจะแฟบแฟบอย่างเงี้ย
ค่ะอื ม
อ
นะคะ <laughs> ก็เรียก
ค่ะอืมเ
่า
เอ่อ glamour อย่างเงี้ยนะคะเอ่อเป็นโรงแรมแห่งใหม่ของเราที่พัทยาค่ะ
ก๋ๆเลยค่ะ อืมจะเปิดตัวประมาณมีนาใช่ไหมคะอื
ค่ะค่ะก็ มีนานะคะเราจะ soft open มีนาแล้วก็ก็เชิญชวนนะคะอย่างท่านหลายท่านอาจจะรู้จักสยามเบย์ชอร์แล้วแล้วก็
ม ค่ะ
The Bayview สยามเบย์วิววันนี้เราเพิ่มอีกโรงหนึ่งค่ะ Wave พัทยา
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะใครที่สนใจก็ตามไปเที่ยวไปพักผ่อนกันได้
ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจใช่ไหม
ใช่
นะคะ
น่าจะน่าจะสนุกน่าจะเป็นอะไรที่แตกต่างเพราะว่าสานั่งคิดดูว่ามีคนถามอ่ะมีจะเปรียบเทียบเหมือนโรงแรมอะไรสานึกไม่ออกเลยว่า
รับรอง
<laughs> ในโลกนี้มีโรงแรมไหนเหมือนโรงแรมนี้ไม่มีอีกแล้วเวฟอะค่ะที่พัทยาค่ะ
อืมค่ะ ค่ะไว้มีโอกาสพวกเราขอไปเที่ยวชมกันด้วย
ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
นะคะ
คะ Lady First
ยินดีนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีโอกาสได้ไปใช่โอ้โห
ยินดีนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะได้นำบัตรไปแล้วนะ <laughs>
ค่ะขอบคุณมาก
งั้น
ค่ะ
เลย
เร็วๆนี้นะคะคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมอาจจะมีโอกาสตามเราไปที่เวฟที่พัทยา
ใช่
ค่ะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโรงแรมในเครือของ Sukosol เป็นธุรกิจในเครือของครอบครัวใช่
ใช่ค่ะ ครอบครัวของเรา
ใช่
ไหมคะ
ช่วยๆกันทุกคนค่ะ
อ๋อสุดยอดน่ารักมากแล้วก็อบอุ่นมากวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกียรติของรายการ
<laughs> อืม
Lady First มาก ๆ ที่ได้มีโอกาสมาชิมอาหาร แล้วก็มาพูดคุยกับคุณมาริสา
พูดคุยกับคุณมาสา
ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ
ค่ะ
เราทั้งสองคนต้องขอขอบพระคุณคุณ Marisa สุโกศล Nunbhakdi มาก ๆ ที่ในวันนี้ให้เกียรติกับรายการของเราขอบพระคุณค่
ค่ะขอบพระคุณมากๆ
ขอบคุณมากๆค่
ะ
เลยค่ะ
ะ
ค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราทั้ง สาม คนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้าเราจะพาไปชิมอะไรที่ไหน ห้ามพลาดรายการ Lady First หกโมงถึงหกโมงครึ่งวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิเศษสุดๆ ไปเลยค่ะสำหรับแฟนรายการ Lady First เพียงแค่คุณแนะนำหรือติชม แล้วส่งอีเมลมาที่ ladyfirst dot mc at gmail dot com คอมเมนต์ไหนถูกใจทีมงาน รับไปเลยค่ะ บัตรรับประทานอาหารบุฟเฟ่ที่ห้องอาหารปทุมมาศโรงแรม Sukosol รางวัลละสองที่นะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยค่ะ เพราะเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีท้ายรายการสัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ